กราบเรียนท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ หัวหน้าพรรคชาติ ท่าน ผู้มีเกียรติครับ นายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีท่านสมาชิก สภาจังหวัดและสมาชิก กระผมในนามเทศบาลนครนครราชสีมา พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้า และประชาชน ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆทั้งนี้เพื่อให้ชาวจังหวัดนครราชสีมา ได้สืบสานประเพณี
นพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สวยงามทุกท่านเลยนะคะวันนี้นครนครราชสีมานะคะโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมา หน่วยงานในสัง นะคะ เป็นว่าสวยทะลุแมสเลยทีเดียวนะคะ ค่ะปรบมือให้กำลังใจกับการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลห้าวัดป่าจิตตสามัคคีค่ะ ก็เป็นการแสดงในรอบแรกก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือนะ
อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ขอความกรุณานะคะ ตอนนี้เรามีจุดคัดกรองนะคะ ทั้งหมด แปด จุดขอให้รักษากติกาด้วยนะคะ
ครับผม
ขอความเข้มข้นนิดนึง ขออนุญาตท่านได้ผ่านจุดคัดกรองทุกคนกำลังถ่ายทอดด้วยนะคะ
อ๋อมีคนหาด้วย
อ่าซึ่งการแสดงตอนนี้นะคะ ก็มีอีกมากมายเลยทีเดียว
ครับผม
ตอนนี้อีกฟังบทเพลงไพเราะไพเราะจากโรงเรียนท่านก่อนค่ะ
โอเคครับ
นะ
นางนพมาศมาครบแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะให้นางนพมาศขึ้นมานะครับ